สวัสดีพี่น้องเนาะ พบกับช่องสาวตุ้ม บ้านตาแยคือเก่าเหมือนเดิมเด้อ คลิปนี้สิเป็นคลิปสั้นๆ สาวตุ้มเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า มื้ออื่น สาวตุ้มสิพาพี่น้อง ไป ล่องเรือ ทะเลสาบ อันนี้คือวิวมุมสูงจาก ที่ทำงานสาวตุ้ม แต่ว่ามื้ออื่นสาวตุ้มสิพาพี่น้องไปสัมผัสทะเลสาบอย่างใกล้ชิดเนาะ กะว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศนำ จั่งมาติดตามเด้อพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด มื้อนี้ขอสาวตุ้มเฮ็ดงานซะก่อน อันนี้คือวิวยามมื้อเช้าเนาะประมาณ9 โมงเช้ามื้ออื่นสาวตุ้มก็สิไปประมาณ9 โมงเช้า9 โมงครึ่งประมาณนี้ล่ะ ไปเบิ่งว่า สัมผัสบรรยากาศใกล้ๆ ลงเรือในน้ำ มันสิเป็นจั่งใด อันนี้คือมุมสูงเนาะ จั่งมาติดตามสาวตุ้มมื้ออื่น วันพุธที่ 3 พฤษภาคมเนาะพี่น้อง พ้อกัน สาวตุ้มสิไปเอาอยู่ในน้ำให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ถ้าเบิ่งลีลาสาวตุ้มเอาอยู่ในน้ำสิเป็นแนวใด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อน พอเป็นน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง น้ำจิ้มนัวๆ <laughs> บ้านเฮาตำสารพัดตำใส่น้ำปลาร้านัวๆ ส่วนสาวตุ้มนี่สิ น้ำจิ้มนัวๆ จากสาวตุ้มเอง <laughs> พ้อกันใหม่มื้ออื่น คลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว ไปเฮ็ดงานก่อน บ๊ายบายค่ะ พบกันพรุ่งนี้นะคะ